หากคุณกำลังมองหาวิธีทางธรรมชาติที่จะช่วยเพิ่มพลังให้กับอวัยวะเพศของคุณ คุณอาจจะไม่ต้องมองเกินไปไกลเกินกว่าชามในผลไม้ในครัวของคุณ ซึ่งว่ากันตามจริงแล้ว ผลไม้ราคาถูกที่มียาหรือว่าสารเคมีต่างๆ ทั้งยังมีประโยชน์สำหรับร่างกายของคุณเป็นอย่างมาก ที่สำคัญนะครับ หากคุณต้องการเพิ่มความแข็งแรง และความฟิตปังให้กับเจ้าหนูของคุณ เราขอแนะนำให้คุณเลือกทานผลไม้เจ็ดชนิดนี้ครับ ไปดูกันที่อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยแตงโม ผลไม้ชนิดนี้นะครับ อุดมไปด้วยวิตามินซี ที่สามารถช่วยปรับปรุงปริมาณอสุจิของคุณได้ และยังอุดมไปด้วยไลโคปีน เบต้าโคโรทีน และที่สำคัญก็คือซิทรูลีน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการทำให้หลอดเลือดของคุณเนี่ยได้รับการผ่อนคลาย ดังนั้นนะครับ แตงโมจึงเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยลดอาการเสี่ยงของปัญหาอวัยวะเพศไม่แข็งตัวได้ สองนะครับ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะครับเป็นแหล่งวิตามิน บี ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งปฏิสัมพันธ์กับปริมาณอสุจิเพศชาย คุณสามารถเพิ่มความอร่อยอร่อยให้กับสตรอเบอรี่ได้ด้วยการจุ่มลงในช็อกโกแลตนะครับผม เพราะว่าในช็อกโกแลตนะครับผมเต็มไปด้วยเมทิลเซนไทรนะครับผม อันเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นความต้องการทางเพศของคุณได้ สามนะครับ มะดือมะดือนะครับผมเป็นผลไม้เล็กๆนะครับผมซึ่งผลไม้เล็กๆเหล่านี้นะครับมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับต่ออวัยวะเพศชาย เพราะว่าในผลมะดือเนี่ยอัดแน่นไปด้วยแร่ธาตุนะครับมากมายเลยทีเดียว เช่น แคลเซียมธาตุเหล็ก โพแทสเซียม และซิงค์นะครับผมนอกจากนี้นะครับยังเต็มไปด้วยเส้นใยไฟเบอร์นะครับซึ่งช่วยเพิ่มสุขภาพหัวใจ และทำให้คุณอิ่มท้องไปแบบไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะครับผมมาต่อกันที่ผลไม้อันดับที่สี่เลยนะครับ อันดับที่สี่เป็นสับปะรดนะครับผม ในสับปะรดเนี่ยมีเอนไซม์โบรเมเลนนะครับผม สามารถเพิ่มความต้องการทางเพศของผู้ชายได้ และถ้าคุณทานผลไม้เขตร้อนในชนิดนี้เป็นจำนวนมากนะครับ รสชาติของจุดสุดยอดของคุณเนี่ยก็จะยิ่งยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกด้วยนะครับ ผลไม้อันดับที่ห้านะครับ ทับทิม ทับทิมเนี่ยมีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับผมพบว่าการดื่มน้ำทับทิมหนึ่งแก้วนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถช่วยในการจัดความผิดปกติของระบบประสาทได้ นอกจากนี้นะครับเกือบร้อยละห้าสิบนะครับผมของผู้ที่เข้าร่วมการศึกษาครั้งนี้เปิดเผยว่าน้ำทับทิมเนี่ยมีผลทำให้การแข็งตัวของอวัยวะเพศชายเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับผลไม้อันดับที่หกนะครับกล้วย กล้วยนะครับผมเป็นผลไม้ที่เต็มไปด้วยโพแทสเซียมเหมาะกับหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิต การทานกล้วยเป็นประจำนะครับผมเป็นวิธีตามธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมในการจัดการและควบคุมความดันโลหิตของคุณได้อีกด้วยครับและผลไม้อันดับสุดท้ายนะครับบลูเบอรี่บลูเบอรี่นะครับผลไม้สีน้ำเงินนี้นะครับจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับผมและช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตของคุณ ซึ่งการไหลเวียนโลหิตที่ดีนะครับจะทำให้การแข็งตัวของอวัยวะเพศชายทำงานได้ดีตามไปด้วยนะครับโอเคครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจความรู้ดีๆและการรีวิวคลิปสินค้า sex toy ดีๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ร้านแบร์หมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ